ช่างไม่ได้หลอกแต่ช่างซ่อมไม่จบ ซ่อมลามไปเรื่อย คุณเคยไหม อย่างเช่นคันนี้ รถก็ไม่ได้เก่านะ พวงมาลัยหนัก หนักเป็นบางครั้ง ไม่ได้หนักตลอด เออเพราะอะไรหนักเป็นบางครั้ง ช่างส่วนใหญ่ ความรู้พื้นฐานพวงมาลัยหนัก ก็แหลกไง เอาเครื่องมาจับ เครื่องแจ้งว่าไฟไม่พอ แจ้งเปลี่ยนตัวนี้ มอเตอร์พวงมาลัย เปลี่ยนมอเตอร์พวงมาลัย ลูกค้าเอาไปใช้ไม่กี่วันก็ยังเหมือนเดิม แหลก เปลี่ยนแหลกทั้งอัน ลูกค้าเอาไปใช้ก็ไม่จบ นี่ไงเขาเรียกว่าความชำนาญของช่าง ช่างทุกคนความรู้พื้นฐานมีจริง แต่ความชำนาญมันต่างกัน ลูกค้าเปลี่ยนมาเนี้ยหมดไปหลายหมื่น ไม่จบท้ายสุดต้องสละรถ เอามาแลกเทิร์น ผมทำอะไรรู้ไหม ง่ายๆ เส้นผมบังภูเขา ช่างหลายๆคน ความรู้พื้นฐานคุณมีจริง แต่ความชำนาญหรือว่าการผ่านงานของคุณแค่ไหนนะซ่อมรถลูกค้าให้จบ อย่างเคสนี้ง่ายๆ เปลี่ยนแบตก็ไม่จบ ไดชาร์จไม่พอ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะเนี่ย ตัวเนี้ย จบ ช่างเก่งๆมีเยอะ เพียงแต่คุณอ่ะจะไปตรงกับงานของเขาไหม คุณเลือกได้ อย่างเช่น ช่างเครื่องก็เครื่อง ช่างเกียร์ก็เกียร์ ไฟก็ไฟ ช่วงล่าง อะไรประมาณนี้คร่าวๆ แต่จะให้ดีเฉพาะยี่ห้อ เพราะว่าความชำนาญของแต่ละยี่ห้อมันต่างกัน พื้นฐานช่างเหมือนกัน รถแต่ละคันเหมือนกัน เพียงแต่ความชำนาญต่างกันแน่นอนครับ ฝากไว้ผมพี่ดิลกรถมือสอง สวัสดีครับ